พาเมลานี่ไปอัน พาเมลานี่แก่หมู่เมลานี่กับ เมลานี่เอาไปถิ่มไว้หม่องเล่นพี่น้อง <laughs> ข้อยก็เลยมาสอบต่อบัดนี้สอบแล้วรออีกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเขาเล่นอยู่เนาะ ก็เลยสิไปหับ แต่ก่อนไปหับ มาหาเลาะ หาเลาะซื้อซี้นไปก้อยพี่น้องจ้า <laughs> มาได้มาสอบนำกัน เอาความเย็นนำกัน อันนี้อยู่ห้างโอชองเลยเนี่ย เดี๋ยวก็สิพาเมลานี่ไปซื้อหนังสืออยู่ คาฟูแถวคาฟู โอ้ยเย็นมีแห้งเงียบเงียบเพราะว่าคนเขาไปมันปิดเทอมเนาะคนเขาไป เที่ยวเบิดทั้งมันฮ้อนเขาบ่ออกมานะพี่น้องเนาะ เขาไม่ออกมากัน เงียบสบาย ซีนเห็ดก้อย ซีนทำก้อย นี่พี่น้องป๊าดตอนนี้งามเนาะเฮ็ดมื้อนี้ซีนเฮ็ดก้อยมื้อแลงนี่ ห่อส้มก็ได้เด้นี่ เอ้าซีนเฮ็ดก้อยถือก็ซีนเฮ็ดเนื้อแดดเดียว โลละ11อันนั้นโลละ13ห่วยมาสั่งว่า เอะ อันนี้ซีนเฮ็ดก้อย เออ พอมันติดมันเนาะพี่น้องเนาะ มันติดมัน อันนี้มันติดมัน อันนี้บ่ติดมัน เฮ็ดส้มงัวบ่ฮึเอาไปเฮ็ดส้มงัวจักอันบ่ เฮ็ด brochette เนาะ โอ้ย มาแล้วมีแต่อยากเอาบัดนี้ขายดีพี่น้องแม่น้ำแข็ง เอาน้ำแข็งขายดีคักนี่เบิ่งน้ำแข็ง น้ำแข็งหลอด น้ำแข็งหลอดฝรั่งกระดูกหมูไปย่างให้เด็กน้อยกันนะเด็กน้อยมาครบทีมแล้ว ลูกเต้าเดาได้มาครบทีมแล้ว เจ้ารถอยู่ข่อยไปเด้อผู้สาว เอาไปย่างก่อน ย่างดูกหมูแซ่บๆอ๋อมันมีดูกเด้อพี่น้องบ่เอามีเนื้อเด้มีดูกยังค่อยแซ่บ เนาะเอานี่ ถ้าแวได้ปอกอันใดติดดูกแซ่บเบิด ติดดูกนี่ เห็นบ่พี่น้อง ดูกหมู โลละ8 ยูโร 95เอาตอนใดดีฮึตอนวิดูกนี่แหละ ตอนนี้โลกว่าโลครึ่ง ของขอแมงวันดีดี ก็บ่มีราคา เอาเฮ็ดกับไม้ไผ่ แต่ข่อยสิ ไปเบิ่งราคาก่อนนะ เบิ่งนี่ เอาไป ขอบแมงวันไว้เอ๊ะมันอยู่บ่ล่ะอยู่เนาะเขาจะว่าบ่เดี๋ยวค่อยเอาก่อน เท่าไรก็ซื้อ ดีไหมขอทา เอาพี่น้องมีชาไข่มุกขาย ชาไข่มุก อ๋ออยู่ช่องเด้อพี่น้องเด้อชาไข่มุกขายพวกนี้ มีทุกรส เดี๋ยวออกมามาเอาไปฝากเมรานีชาไข่มุก ว้าวจักเท่าใดล่ะบ่คือบ่มีราคาพี่น้อง เดี๋ยวต้องเบิ่งราคา บรรยากาศในเบิ่งพี่น้อง อันนี้ชุดเด็กน้อยนี่ ชุดเด็กน้อย มีแต่สิเบิ่งให้หลานแล้ววันนี้ <laughs> ก็ตาฮักแท้นี่แหม บ่เห็นแล้วตาฮักเนาะ ของเด็กน้อยนี่พี่น้อง เสื้อผ้าเด็กน้อยนี่ อันนี้ก็ตาฮัก ซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย ขังแตนเหลียงเนี่ย มันสิมาตอดปากไหมล่ะนี่ <laughs> บ่แม่นในขังแมงวันเนี่ย มาขังแตนเหลียงเนี่ย 7 ยูโรขังแตนเหลียง ได้ฮู้ราคาแล้วขังแตนเหลียง <laughs> เป็นจังใด เออ <laughs> ใจเก่งบัดเนี่ย นี่แหละ พี่น้องเอ้ย ซื้อมาขังแตนบัดนี้ แตนมาตอดปากคนขังมันเลยบัดนี้